เวฟ 110i LED ไมล์ดิจิตอล ลูกค้ามีปัญหารถคันนี้ซื้อมือสองมาดูรถกลับมา นี่เลย คือโหลดหน้ามาเต็มๆตัดสปริงนิ่มมากโช้คดัง แล้วก็ ใส่อาร์ม 2 นิ้วมาก็เปลี่ยนโช้คหลังมาเป็น 295 ทีนี้เนี่ยปัญหาคือล้อหลังชนบังโคลน ล้อหลังชนบังโคลนยืดสุดแล้วก็ทีนี้เนี่ยเลี้ยวไม่ได้ชนนะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไม่ได้เลยขี่ไม่ได้เลยเดี๋ยวเราจะทำการปรับแต่งให้ทรงเชงแบบสมบูรณ์เดี๋ยวผมจะ นี่นะมาดูฝั่ง นี่สังเกตว่าสแตนเนี่ยตัดกันแบบว่าแบบมิดเลยนะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ย่นสวิงอาร์มเข้ามา ประมาณ1 นิ้ว 1 นิ้วครึ่งโดยประมาณแล้วก็ตัดโซ่เข้าไปประมาณ2ข้อแล้วก็จะปรับโช้คให้แข็งขึ้น แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เป็นยังไง ว่ามันดีขึ้นไหมนะครับโอเคเดี๋ยวติดตามรับชมกัน หลังจากที่ทำเสร็จไปแล้วนะก็ รถก็ออกมาประมาณนี้นะสูงกว่าเดิมพอสมควรอย่างแรกเลยมาดูครับ นี่โช้คนี้เราขึ้นมาประมาณสัก1 นิ้วนะ ก็คือความสูงเนี่ยมันไม่ได้สูงขึ้นหรอกแต่ว่ามันเพิ่มความแข็งขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยจากเดิมมันอยู่ล่างสุดเนี่ยขึ้นมาครึ่งหนึ่งเลยนะที่ปรับได้อีกแต่เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ดูสวิงอาร์มครับนี่ นะ แล้วก็มาดูสายเบรกนะสายเบรกก็ต้องมีการดัดแปลงนิดหน่อยนะเป็นทรงสายฟ้า นี่ประมาณนี้แล้วก็มาทางนี้เลยมา นี่มาดูสวิงอาร์มทางนี้ชัดๆมีต้องเปลี่ยนน็อตนะครับน็อตต้องใส่ตัวยาวนะประมาณ4 นิ้วนี่ย่นมาถึงกลางๆนี่เลยนะประมาณนี้นี่ปรับโช้คนะครับแล้วก็ตัดโซ่ออกไปประมาณ 4 ข้อนะครับ4 ข้อโดยประมาณนะสังเกตว่า stand เนี่ยเริ่มจอดเอียงแล้วเริ่มเฉียงแล้วแล้วก็มีนี่เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนี่ นิ้วเบรกแบมโบโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะนี่สังกัดไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย นี่นะไม่พูดมากนะครับเจ็บคอนะนี่ทุกสังกัดมีครบนะ นี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ขโมยมาทั้งนั้นนะครับ <laughs> นี่ประมาณนี้โอเคหลังคันนี้เดี๋ยวผมลองโยกให้ดูดีกว่านะโยกให้ดู นี่นะ นี่ดูโยกก่อน นี่ เห็นไหม รถมันจะไม่โยกยากเหมือนเดิมแล้วนะแล้วก็ทรงรถเนี่ยเปลี่ยนนะครับนี่ เริ่มน่าจะขี่ง่ายขึ้นนะแต่ยังเป็นทรงเชงอยู่ นะครับ ใครที่มีปัญหานะครับทำที่ไหนไม่จบนะครับไม่ถูกใจนะครับอยากจะปรับเซ็ตยังไงบอกมาได้นะครับทางเรายินดีให้บริการนะครับพร้อมที่จะ ดูแลคุณในแบบที่คุณต้องการโอเคนะครับผมช่างแฟลตยะลาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมช่างแฟลตยะลา